อันนั้นแผลโดนอยู่เหรอ
เนี่ยโดนเนี่ยวันเนี้ยกะ
โดนสเก็ตเนี่ยกะ
สเก็ตเนี่ยกะ
โดนสัก
เดี๋ยวมันยืนแพ้แล้วนะมันโดนนะถ้า
มันเป็น
โอ้
มันอยู่ตัดมันปันไดใกล้นะ
เนี่ยเนอนี่เป็นทั้งนั้นเลยเนี่ยดู เนี่ยเราสเซ็ตเนี่ยเป็นทั้งนั้นเลยเนี่ยดู
เอออ๋อนี่เป็นสะเก็ดหินกะ
อืม แน่เนี่ยน่ะ
อ่า
แขนสองพึกก็อย่างนั้นนะ ไอ้พวกนี้จะได้ดับมาเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ที่ขี้ดินมันกระเด็นมาถมอ่ะเนาะ
อืม
เออ
ย้อนเสียงเดี๋ยวก่อนฟังมันอยู่เพ่
แขนแถวมันนั่นนั่นนะฮะ
จี้จี้จี้นี่ก็แล้ว จี้นี่ก็แล้ว
นี่นี่
อ่า
มันระเบิดนั่นนะแกเนี่ย
เป็นรูระเบิด
เออที่มันแตกออกมาเนี่ย
มันระเบิดขึ้นมาก็ดินมันกระจายหมดเลยแต่แรกมันจะมีหลุมอะมันเป็นหญ้าเรียบไปเนี่ย
อืม ไหนแล้วเหรอ
อืม
หลุมระเบิดน่ะเนี่ยมันจะได้คูดมันหนา <laughs> มันระเบิดที่ดินนะ
พอเข้าใบลำไยเนี่ยมันมีใบซ่าเลยแต่แรกใบเขียวเต็มหมดเลยนะ
แหลวหมดแล้วด้วย
ก็เอาอย่างก็
ก็ลำไยเนี่ยแห้งเลยอะดูไหมอะ
ก็ลำไยนะ
อืม
โดนระเบิดอะ
ใบไม้ใบตองหายหมดเลยดูสเก็ตมันขึ้นมา
เนี่ยพวกเนี้ยแหลวหมดไอ้ไปดูนี่หักลงคนเดียวมันไหนเนี่ย
เนี่ยหมดเลยยอดใบม
ฮะ
หักลงหมดแล้วนะ
งไม้นะ
เนี่ยข้างเหลือแห้ง
เนี่ยดูบนไม้ประจอกเนี่ยผมมีสารเลยนะคิดว่าอย่างกับร่วงกินแล้วดูตอนแรกใบเต็มเลยนะ
อืม ฮะ
แล้วเนี่ยผมมีเลย
อ่าก็อย่าง
ก็ลำไยตอนแรกใบเต็มเลยตอนแรก
ลำไย
อืม
ยังกระด้วงกินเลย
อืม
แหลวหมดอะ
อันนี้ลูกใบแล้วไอ้แหลกมันดูดู ดูแหงระเบิดมาแล้วดู
อืม
กี่ยอดพักออกมาหมดสามยอดเลย
ยอดอย่างก็
ยอดใบ ข้าววาสนาเนี่ย
อืม
หักออกมาหมดเลยแล้ววันต้นตอนแรก ใบมันมีหมดเลยเนี่ยดูใบมันฉีกขาดหมดเลยดู
ใส่อะ
พอต้องลุมนี่จัดงานจัดดีเป็นแหลวหมดเลยดู
เสียงดังขนาดเนาะ
ดังขนาดนักเลย
อ่า
อืมอยู่บ้านก็ได้ยินอยู่เลยแก
เจ้าก็มาเผานี่เนาะแล้วตอนนี้ไฟมันไฟมันลามมาไฟมันลามมาก็ ตอนแรกมันก็เป็นพื้นดินเรียบๆปกติเนี่ยค่ะมันลามพอมันลาม ลามลามมาก็ แล้วอยู่ๆเสียงมันก็เกิดระเบิดขึ้นเลยอะก็ มันก็เป็นหลุมเลยดิน ระเบิดแบบขี้ดินกระจายฟุ้งหมดเลย
ไปชง
ขี้ดินกระจายฟุ้งหมดเลยแล้วก็
อืม
เสียงมันดังแม่งงั้นนั่นก็ไฟมันก็ดับหมดเลย
อืม ไฟที่ไว้นี่จุดอะไรก็
ฮะ
ไฟที่จุดอ่ะ
ไฟนี่จุดตรงเนี้ยเจ้าแล้วอันนี้จุดจุดตรงเพศเนาะแล้วมันก็ลามลามขึ้นมาปกตินะเจ้ามันก็ลามลามขึ้นมา
ลูกน้อยๆนั่นแหละนั่นเขา
อืม
อืมได้รับบาดเจ็บไหนก็
มีแล้วบาดเจ็บตรงแขนนะเจ้า
น่า
เจ้าล่าบาดเจ็บตรงแขนเนาะแล้วก็หน้าเนี่ยเจ้ามันเหมือนโดนสะเก็ด
อืม อืม
ขนาดเลยได้ยินไก่เลยค่ะ
อืม
เกือบกิโลไม่ได้ไกลได้ยิน
เสียงดังขนาดเนาะ
เจ้า
อืม
แล้วแปลมันมันเหมือนกับลักษณะการฝังไว้ตัวค่ะ มันไม่ใช่แบบอยู่บนพื้นดินอะ มันมันเป็นหลุมเลยอะ
อืม สะเก็ด
สเก็ตนี่หมูโดนจากอะไรอย่างว่ามันปุ้งหมดเลย
อืม
หันมันก็มันวิ่งเข้าไปในบ้านนะเออเหมือนกับมันเป็นแผลแล้ว
อืม เป็นแห้งอัดนะ
เจ้า นี่น้องแข็งมาครบแล้วตะกี้มันหนาจนอุ่นนี่เลยหนักกรอบหนาเนี่ยดูนี่รู้สึกหนาหนาเนี่ย
น่ะ อืมอืม
แถวนี้น่ะ แถวนี้ คิ้ว
น้ำแข็งมันก็มันจะได้
ดู นี่คอนี่น่ะ
อืม อ๋อแม่นทางนั้นเลยแหละสะเก็ด
เจาะ
พอของเป็นทางนั้นนะ
แขนก็
อืม
ดีกับบัตตากะแต่เนาะ
เนี่ยดู
บุญตั้มบุญจู
ก่อนหน้าเหมือนกันนะ
ฮะ อืมไปยังไงก็ เผา จุด
เผาจุดขี้งาหัน เผาหญ้าแห้งหันแล้วก็มันลามลามไปแล้วก็ ลามไปกับปื้นหญ้าธรรมดาเนี่ยลามลามเลียๆไปธรรมดาเนี่ย ให้อยู่กับระเบิดตุ่มขึ้นเลย
อืม เสียงดังอ่ะ
เออ ควรกุ้มเลย
ถามกันว่าตะกี้อยู่ไหนได้ยินเสียงก็
อ่างอ่าง น้องอยู่อ่าง
อยู่อ่าง
อืมอ่างนะอ่างแม่กระต่อมเนี่ยกะแล้วก็เข้าไปประมาณห้ากิโลอ่ะ
ห้ากิโลนกะ
เจ้า
ไปอย่างก็
ได้ยินไปจอมเวท <laughs> ไปจอมเวทมาหามาได้ได้ยินเสียงระเบิดนะกะ
ไปจอมเวท อืม
ตุ่มก็ว่าเออเสียงอะไรอย่างก็เงี้ยหน้าลูกก็ว่าแม่อะไรอย่างระเบิดแม่ก็บอกฮู้หน้าอี ก็ว่าไปมาเออรถสิบล้อก้ายางระเบิดก้าเพราะเขาเคยหันรถสิบล้อมันยางระเบิดไงแล้วเขาบอกว่าปิดจุดนี้
อืม อืม
อุ้ยแล้วก็เขาไปบอกไอ้กี้ว่าเออเออสะดุ้งมันเกิดระเบิดเนี่ยโอ้ ก็เลยหูว่าเออมันจากการเนี่ยที่น้องได้ยินนั่นแหละ เที่ยงป่าย
อืม
ประมาณเที่ยงป่ายนะ
ประมาณกี่โมงก็
เที่ยง
เที่ยงไป อืม ได้ยินเสียงดังก็
เจ้า ดังกะ
ดังแฮงอ่ะ
แฮงกะหลุมมันได้ยินอยู่แฮงเนี่ย
อืม